สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เราก็จะไปหาแหนแดงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงนะคะ เราก็จะไปหาแหนแดงให้น้องไก่นะคะ เพื่อมาทำให้น้องไก่กินนะคะ ตอนนี้ก็ เช้ามากๆเลยนะคะ น้อง Pim ก็เพิ่งตื่นเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจน้อง Pim ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อง Pim ก็จะไปหาแหนแดงกับ หญิงสาวนะคะ เดี๋ยวจะพาหญิงสาวไปหาแหนแดงให้ไก่นะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้อากาศยามเช้าก็ แจ่มใสมากเลยค่ะ แต่ก็หนาวมากค่ะบ้านน้อง Pim ที่อากาศหนาวมากเลยนะคะ นี่ทุกคนบ้านน้อง Pim นี่หนาวมากเลยนะ นี่เราถึงแหนแดงแล้วค่ะ ดูหญิงสาว
Ini iya kada da lei.
หญิงสาวแล้วก็ เด็ดมะระ
Lei yo yo wa.
นี่
Ono
เขาบอกว่า
ono da kikla.
จะเก็บไปกินกับน้ำพริก
Bopu yang sila.
นี่นี่ คนดู หญิงสาวเด็ดลูกมะระนะคะมะระป่านี่อร่อยมากเลยค่ะ ฮึบยายคะ
อืม
นี่
Bere wene ma.
เขาบอกว่ามะระแบบนี้อร่อยมากเลยนะครับเป็นมะระป่ะ เขามาปุ๊บเขาเจอ มะระเขาก็เก็บมะระก่อน อุอาก็
Ah, ake.
นี่ทุกคนแหน่แดงของเรา นี่
Ko du to ono.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บแหน่แดง
Ko du ora.
อู้ดู อี
Da, ko tu ne wene da.
เออก็ก็เออ ดูดูนะคะยกเบอร์ศาสนาอยู่ มีก็
Me. Me. Ini ka. Ta kali pun ne.
เออ
Dan waktu aku oh kali.
เอ้ย
ที่อาสาเนี่ย
ทราบก็ได้ใคร อันนี้ไม่มีลูกต้นนะ
ก็กลัววีนะ ก็คืออาสาตะโอด โอ้นกินก็มีกู มีเฮา กินบ่
มีดีกว่าเลย
อืม
เออเฮ้ เออพาดูยังมั้ง
อืม
เออได้เร่มั้ง
อืม
เออนี่มอนี่มอนี่
มี มีอาลี
นี่ก็
อืม
นี่ อ๋อสู้สิกะเย่
ตีเหรอ
เอ
เด็กคลอมีเนี่ยมั้ง
เออ
มีออกคลอเออแต่แต่พ่อมีกันเกเด้อ
อ๋อเออ ผัดผัดใส่ไข่ก็ได้มีก็
อืมแต่ว่าผู้ชายค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ ก็กลัววีอ่ะ กลัววีแล้วเนี่ย
เอ้ยมอดิจี้กันเนี่ย
อืม
นี่ พี่จริงนี่ เออ
ที่ว่า แต่จริงเลยเงินออกไปเหรอ ใช่ปะ
ไปเลย
ใช่ละ
ไปเลย
อืม
นี่ เดี๋ยวเราจะตักแหนแดงแล้วนะคะ
ช่วยช่วย
นี่นะคะแหนแดงเรา เดี๋ยวเราก็จะเก็บกับมือนะคะ เพราะเราเก็บแค่ข้างๆกันนะคะเรายังไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ตัดลิ้นได้
เก็บไปให้น้องไก่นะคะ
บะเออบะเออเด็กไม่
ดูไปกี่ที่ กี่ที่เลยอ่ะ
ที่ไหน
บดดีจะมีที่ช้อนนะแต่ว่าวันนี้ Pim ก็ลืมออกมา นี่เราเก็บไปให้น้องไก่แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับไปล้างที่บ้าน
ที่ที่เรื่องเออ
อืม
โล
ยังเยอะเลยนะคะ
หรอ
หืม
ที่โลหรอ
เออ อืม เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็กลับไปล้างให้น้องไก่ที่บ้าน ให้น้องผสมกับอาหารน้องไก่ค่ะน้องไก่กินแล้วมันมีประโยชน์มากไงมันทำให้ออกไข่เยอะเลยนะคะ นี่นะคะเราก็หาแหนแดงได้ เป็นจำนวนเยอะมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะแล้วจะกลับไปทำให้ น้องไก่นะคะ ไปกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็ได้แหนแดงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำกันล้างแหนแดงให้น้องไก่นะคะ อืมค่ะ เดี๋ยวจะล้างแหนแดงแล้วก็ไปทำให้น้องไก่ นะคะผสมในอาหารน้องไก่ อืมเป็ดเป็ด เป็นเป็ดเป็ดที่พี่เพชรพี่เพชรไปเจอในป่านะคะแล้วเอากลับมา อืม โตแล้วนะคะ เราจะล้างสักสองสามน้ำจนกว่าจะสะอาดนะคะ ลินฮินี่อุยกานมาว่ายนะเพียะ
โอ้
ที่
ไปก็รถรถรถกลัวที่
ที่บ้านหญิงสาวเขาบอกว่าเพียบเลยนะคะ เขาเขาทำชำนาญมากเลยแบบนี้ ที่บ้านเขาก็ให้ไก่กินแหนแดงแบบนี้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ล้างครบสามน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปผสมอาหารให้น้องไก่แล้วก็ไปให้น้องไก่กันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ทำการ ผสมแหนแดง กับอาหารน้องไก่ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันเลยนะคะ
ยีลี่
หืม
ยีลี่
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ น้องไก่แล้วก็น้องเป็ดทานเลยนะคะนี่ค่ะ นี่
เตะเตะเอาชาเลยปะ
เฮียจะเจ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ น้อง น้องเป็ดนี่นี่ อืม อืม นี่ ให้น้องเป็ด อ่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวแบ่งให้ให้น้องไก่ด้วย <laughs> เดี๋ยวให้น้องไก่ด้วย ใจเย็นดิ เอานี่นี่นี่ อ่ะ
นี่ให้นี่อ้อเลยมั้ง
เดี๋ยวจะเอาเยอะ นี่
ยีลี่รับพี่มา
เออ นู่นนู่นนู่น
เอ๊ะแล้ว
แล้วก็เลยจะไปให้น้องไก่ ไป นี่ค่ะแล้วก็ เอามาให้น้องไก่ที่ เลี้ยงไก่นะคะนี่ นี่นี่นี่ ฝั่งนี้ นี่ดูน้องไก่แล้วนะคะ น้องไก่เราชอบกินมากเลยนะคะแหน่แดงกับอาหาร
เอาชาไปเลยเดี๋ยว
นี่นะคะ นี่ ทุกคนคลิปนี้ก็ เรา เช้านี้เราก็ไปหาแหนแดงมาทำอะมาทำให้น้องไก่นะคะเพราะว่าแหนแดงหมดนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้อง Pim กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Pim ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ต้องลาพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ